ทักทายยามเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที โอ้ยวันนี้ร้อนมากๆ ขณะนี้ก็สามสิบเจ็ดองศา นี่ค่ำแล้วก็ยังร้อนอยู่ ร้อนระอุเลยครับ กลับมาจาก ไปเลาะ อยุธยามา นี่ตอนนี้ก็จะเอารถกลับเข้าไปจอดที่บริษัทครับ ด้านนอกไม่มีที่จอด เราจะไปจอดด้านใน ที่ทำงาน จอดแล้วเราก็จะเดินกลับ ออกด้านหลังบริษัท ทักทายยามเย็นนะครับ พี่น้องชาว ครีเอเตอร์ทุกคน ขับรถด้านหน้า ใต้ข้าม ทางข้าม สะพานข้ามแยกเมืองทองธานี กลับรถได้แล้วก็ไปต่อ วันหยุดไม่มีอะไรเลย พักผ่อนเต็มที่ อากาศร้อน มอเตอร์ไซค์ เชิบเชิบเชิบ ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออก สถานีรถไฟฟ้าเซ็นทรัล รถไฟฟ้าปากเกร็ดแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปด บรรยากาศยามเย็นครับ จราจรคล่องตัว ถนนแจ้งวัฒนะ ทักทายวันอาทิตย์ครับ วันนี้วันที่สอง สองมีนา สองห้าหกแปด เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเป็นทางยูเทิร์น โอ้แสงพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงาม แสงแจ่มจ้า แจ่มจ้ามากเลยอ่ะ ชึบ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 